แม่แก้วชวนไปดูรถมา
ชวนไปดูรถ
อ๋อ
มีหนังสือลงอ่ะ
ไป หนูอยากได้รถตู้ค่ะ
เออ
ใช่ แล้ว เอ่อ แม่แก้วก็ แนะนำค่ะ ว่าจะ ว่าจะมีที่นี่ที่นู่น อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปดู แต่สรุปก็ไม่มี ก็เลยไปซื้อที่อื่นอยู่ดี <chuckles>
แม่แก้วแนะนำเลยเหรอครับ
หลายคนมอง
ใช่ค่ะ เพราะว่า
คือเราปรึกษาแม่หรือไง
อืม แม่ปรึกษาแม่แก้วค่ะ
แม่แก้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ พี่ณเดชน์ก็มีรถตู้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปดูที่ไหนค่ะ ก็เลยปรึกษาคนใกล้ตัวเนี่ยแหละค่ะ
รถคันนี้แม่แก้วซื้อมาซื้อให้หรือเปล่าคุณแม่แก้วซื้อให้หรือเปล่าคะ
หลายคนเลยมอง
ไม่ค่ะ ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ ไม่ ไม่แน่นอน ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
ไม่
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
แม่แก้วแบบหาส่วนลดให้อย่างนี้เหรอครับ
คือไม่รู้จะไปดูที่ไหนด้วยค่ะ ก็เลย ก็เป็นคนใกล้ตัว เขามีรถตู้ก็เลยถาม ใช่ค่ะ
ก็เลยพาไปดูด้วยพาไปดูเลย
พาไปดูค่ะ พาไปดูค่ะ
ไม่ถูกใจเหรอครับถึงไม่ได้
ไม่มีค่ะ ไม่มีรถให้ซื้อค่ะ
คือยังไง
ที่ถูกใจที่
คือที่ที่ศูนย์ที่แม่พาไปมัน
รถหมดสต็อก
ที่ศูนย์ไม่มี
หมดเลย
ใช่ค่ะ หมดค่ะ ก็เลยไปซื้อที่อื่น
แล้ว แล้วเราไปดูที่ไหนยังไงคะญาญ่า
หนูไป หนูเองเหรอคะ ก็ซื้อแถว แบบที่มีโชว์รูมแถวบ้าน
อ๋อแต่ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เป็นรุ่นเดียวกับพี่ณเดชน์เลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคนละรุ่นค่ะ
เออ
อ๋อแต่ใกล้ๆกันเหรอ
ใช่ ไม่ใกล้ด้วยค่ะ แม่ แม่ขับเองค่ะ เลยต้องคันเล็กหน่อย
อ๋อ
อันนี้ใช่รุ่นที่แม่แก้วแนะนำหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
สรุปก็ได้รถแล้วใช่ไหม
ตอนนี้รถได้แล้วเรียบร้อย
ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่อันที่แม่แก้วแนะนำค่ะ
อ๋อ
อา
ที่แม่แก้วแนะนำไม่มีรถให้
ไม่มีรถค่ะ
อ๋อ
แพงไหมคะ
คะ
ประมาณกี่หลักคะที่เราดูดูไว้
มันกี่หลักกี่หลักเราดู
ที่
รถตู้เหรอคะ
ซื้อแล้วเหรอ
ไม่ แต่ว่ามันเป็นราคามาตรฐานของรถตู้อยู่แล้ว ใช่ค่ะ หนูไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไร แม่เป็นคนจ่าย
เพราะอะไรถึงอยากได้รถตู้
อ่า มันเหนื่อยค่ะ เรา เรา เราอยากจะแบบว่าขึ้นมาบนรถ แล้วก็นอนได้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นด้วย
ไม่สะดวกต่อตอนเวลาเราพักผ่อนมาด้วย
ใช่ค่ะ สะดวกค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้า อะไรอย่างงี้ ก็มีพื้นที่ให้เปลี่ยนมากขึ้นด้วย
แล้วเราไม่เอาคันใหญ่แบบพี่ณเดชน์
แม่ขับไม่ไหวค่ะอันนั้นใช่ค่ะ
เขามีคนขับใช่ไหม
ใช่ค่ะ มี พยายามหาคนขับค่ะ หาเรื่อย ๆ แต่ว่าไม่ถูกใจสักที แม่ก็เลยขับเองไปเลย
คือเราก็อยากมีคนขับเหมือนกัน
อยากมีค่ะ
แต่ทำไมครับทำไมหาไม่ได้หรือไง
ว่า หาคนที่แบบว่า อ่า เข้ากับ เข้ากับตัวเราได้ยากเหมือนกันค่ะ ยิ่งเป็นผู้หญิงค่ะ มันทำกิจกรรมเยอะบนรถค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้า กินข้าว นู่นนี่นั่น ก็เลยต้องหาคนที่เราไว้ใจได้
เราก็เลยหายากลำบาก
หายากมากค่ะ
ก็เลยให้แม่ขับ
แม่ขับค่ะ
มันเหมือนจะเป็นการสำคัญสำคัญเลยหรือเปล่าคะเออให้แม่เป็น
มีอะไรก็ปรึกษากันระหว่างครอบครัวสองครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จริง ๆ จริง ๆ ส่วนมากมีอะไรก็ปรึกษาแก้วอยู่แล้วค่ะ ยิ่งคุณแม่ไม่มีคนคุยด้วย ก็ส่วนมากก็จะปรึกษาแม่แก้ว ใช่ค่ะ
คนก็เลยมองว่าสองครอบครัวสนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ย
สนิทค่ะ จริง ๆ ก็สนิทอยู่แล้ว
เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไม่ ไม่ ไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าสนิทแน่นอน
โอเค
ขอบคุณค่ะ